สำหรับทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีครับ หลังจากจบแมตช์ในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ในที่สุดก็ได้หนึ่งทีมเข้าไปรอชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แน่นอนว่าทีมดังกล่าวก็คือทัพกระทิงดุอย่างทีมชาติสเปน ที่สามารถเอาชนะทีมชาติตราไก่อย่างฝรั่งเศส ในรอบรองชนะเลิศไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทั้งๆที่พวกเขาตกเป็นรองก่อนอีกด้วยล่ะครับ การพลิกสถานการณ์จากตกเป็นรองกลับมาเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง มันถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับทีมชาติสเปนชุดนี้พอแม้ว่าพวกเขานั้นจะตกเป็นรองตั้งแต่นาทีที่ เก้า ของการแข่งขัน จากจังหวะที่ทางด้านของมูอานี รับบอลจากการตักข้ามแนวรับของเอ็มปาเป้ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสออกนำตั้งแต่ต้นเกม หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และนี่ครับก็ถือได้ว่าเป็นลูกโอเพ่นเพลย์ลูกแรกของทัพตราไก่ในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย แต่ทว่าหลังจากนั้นครับผ่านไปเพียงแค่ราวๆสิบกว่านาที นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ของการแข่งขัน แฟนๆเอสปัญญาก็ได้เฮบ้าง เมื่อเจ้าหนูลามีนยามาลครับยิงไกลราวๆ ยี่สิบ หลา บอลพุ่งโค้งหนีมือไม้เมยองนายทวารทีมชาติฝรั่งเศส ตุงตะข่ายสเปนตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แล้วประตูดังกล่าวนี่เองครับมันจึงกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เพราะยามาลครับจะกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างสถิติอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูในศึกฟุตบอลยูโรด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับ สามร้อยหกสิบสอง วัน และได้ทำลายสถิติก่อนหน้าของโยฮันวอลันเทน ดาวเตะสวิตเซอร์แลนด์ที่ยิงประตูได้ในยูโร สองพันสี่ ใส่ทีมชาติฝรั่งเศสเช่นกัน โดยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วัน จากนั้นเกมการแข่งขันก็ได้ดำเนินต่อไป เผลอแป๊บเดียวครับ ดานิโอโมก็มาบวกสกอร์เพิ่มให้กับทัพกระทิงดุแซงนำเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง จากการซัดในเขตโทษเข้าไป และหลังจากนั้นในช่วงท้ายครึ่งแรก รวมไปถึงครึ่งหลังเกือบทั้งครึ่งครับ ฝรั่งเศสก็พยายามเล่นเกมรุกเข้าใส่สเปนอยู่เรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าทีมชาติสเปนจะคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าเพราะเนื่องจากพวกเขานั้นมีโอกาสสวนกลับ และสร้างสรรค์เกมขึ้นไปบุกถึงหน้าประตูของฝรั่งเศสได้อีกด้วย จนในที่สุดก็ไม่มีสกอร์เพิ่ม สเปนเฉือนเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศ กับคู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษและเนเธอร์แลนด์นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ